ข้อมูลดีๆนะคะมาบอกถ้าเกิดคุณฟังนะคะ
ตา ตาย กล้าไอ้หว่า
อ๋อ
อ๋อโอเค
ให้
เยี่ยมเลย
อนุญาตไหมคะ
เอ่อก็อนุญาตนะฮะถ้าเกิดว่าอยากนั่งดูก็นั่งดูได้
โอเค
อ่าโอเค
มันนอน
นั่งแบบนั่ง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 
อ่ะ
ดูดูดูได้ดูได้นั่งนั่งเถอะ
ถ้าทาง Akibatan เขาจะพร้อมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราเชิญนะคะคุณปูเลยค่ะ
โอเคพร้อมใช่ไหมครับ อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณปู เราด้วย โอเค
ซึ่งวันนี้นะคะคุณปูของเรา
นี่นี่เดี๋ยวก่อนนะปกติเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงของอากิบะไทม์ถูกไหม
อ่าใช่แล้ว
แต่วันนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนชื่อนะครับผมเป็นช่วงพิเศษสุดนะครับ
ชื่อว่า
ชื่อว่าอากิบะคาเฟ่นะครับผม
วันนี้นะคะเปิดตัวด้วยมาม่าบูเลยค่ะมาม่าบูของเรา
อากิบะมาม่า เอาขอเสียงปรบมือกับมาม่าบูของเราด้วยครับ เป็นแม่เล่าของสาว
ใช่ซึ่งวันนี้นะคะพี่ปูเนี่ยก็ไม่ได้มาคนเดียวมาค่ะสาวๆหลายคนเลยเอาเชิญค่ะ
อ่าโอเคครับเชิญสาวๆจากอากิบะคาเฟ่เลยครับ
อ๋อวันนี้มาแล้วค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะมาแล้วค่ะ
อ่าโอเค ไม่แล้วต้องเปิดตัว ไอ้สลับมาไม่เกี่ยวนะอ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมอ๋อโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
งั้นเดี๋ยวเรามอบเวทีนี้นะครับให้กับทาง Akibatan และอากิบะคาเฟ่ได้เลยครับ
เย้
เลิศ
อ่าก็ขอสวัสดีทุกๆคนในงานมารุยะนะครับ วันนี้พอดีพี่บูเขาติดงานนะครับเลยไม่ได้มานะครับเลยมีบูโกะมาแทนนะฮะผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมนะฮะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับก็มีสาวสวยคนนั้นนะครับมาด้วยครับแนะนำตัวเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อบีบีค่ะ เป็นอยู่ Akibatan คาเฟ่นะคะ
อ่านะครับ อากิบะตันคาเฟ่นะฮะหลายๆคนทุกคนที่น่าจะรู้จัก Akibatan กันอยู่แล้วเนาะส่วนหนึ่งนะครับแต่ในส่วนของ Akibatan คาเฟ่ได้ยินอาจจะตกใจกันสักเล็กน้อยถึงปานกลางหรือมากที่สุดนะฮะว่าคืออะไรนะครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำให้รู้จักกันสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะ Akibatan คาเฟ่คืออะไรจ๊ะ
Akibatan คาเฟ่นะคะ ก็คือเหมือนเป็นคาเฟ่ค่ะ แล้วก็มี maid น่ารักน่ารักคอยเสิร์ฟอาหารให้นายท่านแล้วก็คุณหนูนะคะ
ก็คือ maid คาเฟ่นั่นเองอะเนาะ
ต้องค่ะ
นะครับแน่นอนที่สุดนะครับผมส่วนของ Akibatan คาเฟ่นะฮะแตกต่างจาก maid คาเฟ่ทั่วไปอย่างไรครับ
Akibatan ของเรานะคะ จะเปิดแค่ในอีเวนต์เท่านั้นค่ะ อ่า
ก็คือเป็นคาเฟ่ maid คาเฟ่ที่เราจะพบหาได้ตามอีเวนต์การ์ตูนในบ้านเราเท่านั้นนะครับแหมถือว่าเป็นความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะของ maid คาเฟ่นะครับอันนี้เราทำความรู้จักกันย่อๆนะครับใครที่ต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมทำความรู้จักกันมากขึ้น maid หน้าตาอะไรยังไงแนะนำให้เข้าไปที่เพจของทาง Akibatan คาเฟ่
ค่ะ
นะฮะสามารถ search ได้นะครับตอนนี้ก็มีรูปของบีบีขึ้นเต็มไปหมดเลยในช่วงนี้นะฮะแล้วก็มี maid คนอื่นด้วยนะแต่พิเศษกว่านั้นครับที่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นมาพูดกันแค่นี้แล้วจบแน่นอน
ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะ Akibatan คาเฟ่ของเราค่ะ พาน้อง maid มาให้นายท่านแล้วก็คุณหนูรู้จักกันด้วยนะคะ
อ่า
มีใครอยากเจอน้อง maid บ้างคะ
เสียงแกพลังทรงพลังมากนะฮะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเรามาทำความรู้จักกับ maid จาก
maid
Akibatan เลยจ้า
ขอเชิญน้อง maid เลยค่ะ
เอาละค่ะสวัสดีค่ะ ไอเองนะคะจากทาง Akibatan Cafe ค่ะ ในวันนี้เราก็เป็นที่รู้แล้วว่า Akibatan Cafe ที่ประกาศในวัน April Fool Day นั้นค่ะ ไม่ใช่เรื่องโกหกแต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอเลยได้มาเป็น maid ของ Akibatan Cafe ค่ะ ฝากตัวในท่านทุกท่านด้วยนะคะ อ่านอกจากนั้นกิบะตังแนะนำตัวหน่อยสิ
ค่ะสวัสดีค่ะนายท่านและคุณหนูทั้งหลาย วันนี้กิบะก็มาด้วยนะคะ
ความพิเศษของวันนี้นะครับไม่ใช่แค่แนะนำตัวเห็นมีโต๊ะมาตั้งแล้วครับผมดีๆครับเราจะทำอะไรกันครับวันนี้ครับ
วันนี้นะคะ Akibatan Cafe ของเราจะมาสาธิตค่ะ
สาธิตการทำอาหาร
ไม่ใช่สิคะ
สาธิตการออดิชั่น
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้อากิบะ
สาธิตการทำอะไรอ่ะ
สาธิต maid สิคะ
อ๋อคือเราจะสาธิตการบริการเล็กๆน้อยๆในร้านพอเป็นตัวอย่างนะครับผมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเริ่มกันเลยดีกว่าจะเชิญ maid ทั้งสองท่านเริ่มเลยจ้า
โอเคค่ะไหนๆแล้วนะคะ เอาไปเลยนะคะโอเคค่ะ จะนั่งก่อนเลยนะคะ
นี่แหละค่ะพี่
โอโจมาแทนได้ไหม
เดี๋ยวนะคือไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ
ค่ะโอโจมาเชิญนั่ง
ให้ทีมงานบ่าวตันทำงานไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไร้ประสิทธิภาพนะฮะ
เอาละค่ะในท่าน
รบกวนด้วยนะครับ
เชิญนั่งก่อนเลยนะคะ
ปกตินะครับคุณผู้ชายอาจจะรู้สึกภูมิใจนะครับที่มีเมดมาช่วยนะฮะแต่ในสภาพสารรูปอย่างนี้นะครับเราจะไม่
เออเกิดอะไรขึ้น ในท่านทำไมลงไปนั่งที่พื้นนะคะ
อ๋อตอนนี้ของตกครับของตกของตก
เอาละค่ะในท่านตอนนี้คือเมนูแนะนำของทางร้านเรานะคะ Akibatan Cafe คือเมนู
ให้ทุกคนจินตนาการนะครับบนโต๊ะนี้เป็นจอ แอล ซี ดี ขนาดพิเศษนะครับเราสามารถเลื่อนเมนูได้นะฮะ นะครับบนโต๊ะนี้จะมี iPad วางอยู่นะครับเราจะเลื่อนนะครับแล้วก็คลิกดูเมนูได้นะฮะ ตอนนี้มีเมนูอะไรแนะนำบ้างจ๊ะ
ค่ะทาง Akibatan Cafe ของเรานะคะ มีเมนูแนะนำพิเศษเลยคือมาม่าค่ะ
ครับผม แป๊บนึงนะผมเช็คก่อน
มาม่า
มาม่านะครับเป็นมาม่าจริงๆนะฮะราคาห้าสิบบาท เดี๋ยวนะทำไมต้องห้าสิบบาทครับ
ถูกก็แหมมาม่าเนี่ยค่ะไม่ใช่มาม่าธรรมดานะคะเพราะว่าเป็นมาม่าที่น้องเมย์ชงเองกับมือเลยทีเดียว
โอ้โห
นอกจากนั้นยังไม่
พระเอกชงเองเลยกับมือนะฮะ
แค่ชงเองอย่างเดียวเราไม่พอหรอกค่ะเรายังมีเพิ่มความอร่อยด้วยการใส่ความรักลงไปในมาม่าค่ะ
ถ้าความรักมัน infinity มากๆเลยนะฮะโอเคมาม่าน่าสนใจนะครับแต่ผมขอเป็นขนมปังไส้ช็อกโกแลตแทนแล้วกันนะฮะ
โอเคค่ะงั้นรับออเดอร์เลยนะคะ
ครับผมรับออเดอร์เลยนะฮะ เดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งนะขอทำสมาธินิดนึง
ค่ะในท่านคะ
คนแก่ๆหัวใจจะวายอยู่บนเวทีตอนนี้นะฮะ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ในท่านคะนั่นก็คืออาหารที่รับเป็น
ครับผม
ช็อกโกปัง
ครับผม
แล้วเครื่องดื่มนะคะ
เครื่องดื่มนะฮะผมขอเป็น น้ำเปล่าแล้วกันครับผมนะฮะ น่าจะแสดงถึงความใจที่มีต่อน้องเมย์ที่มีต่อพวกเรานะฮะ
ขออนุญาตทวนรายการนะคะในท่านก็จะเป็นช็อกโกปังหนึ่งที่แล้วก็น้ำเปล่านะคะ
เช็คครับผม จ้า ขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับ
ได้เลยแล้วค่ะก็อีกสักครู่นะคะในท่านคุณรอสักครู่ช็อกโกปังกับน้ำเปล่ากำลังจะ
ได้จ้า ระหว่างรอนะครับเราก็มีน้องเมดน่ารักอีกคนหนึ่งนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
นี่ป่ะ
พี่บ่าจังนะฮะ อ่าพี่บ่าจังครับผมทำงานที่นี่นานยังจ๊ะ
จะรู้ไปทำไม
อืมพี่บ่าจังแล้วก็แหมก็แบบว่า เหนื่อยไหมอะทำงานอย่างเงี้ย
คิดว่าทำงานแล้วไม่เหนื่อย
ปกติพี่บ่าจังชอบทานอะไรอะจ๊ะ
จะรู้ไปทำไมคะรู้แล้วได้อะไรคะ
อ้วนเอาไปแล้วกันนะฮะก็ครับเออคุณพี่บาจังแต่ว่าเออ
บูครับ
ครับผม
บูครับ
จะโวยเนี่ย
เออบูสั่งออเดอร์เองสักนิดนึง
แป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่งฮะขอทำงานก่อนนะฮะ อ่ะตัวตัวตนที่แท้จริงผมไม่ใช่อย่างนี้นะฮะต้องเข้าใจตรงกันนะครับผม
เอ่อย้ำนะครับว่าอันนี้ส้มไม่ใช่คณะตลกนะครับย้ำนะครับ
อ่าที่บาจารย์บ้านอยู่แถวไหนจ๊ะ
อยู่ในนรกค่ะจะไปไหมคะ สนใจไปไหมคะพี่ครู
แหมนรกในใจนะฮะ เออเรื่องจริงนะเรื่องอะไรกี่โมงอ่ะ
แล้วจะรู้ไปทำไมล่ะ
มีเบอร์ไหมครับขอเลยดีกว่า
สามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ด โหดร้ายจังเลยแต่คิดอาจารย์คะก็น่ารักนะคะรู้สึกชอบชอบ I love
ไปตาย
ตายแล้วในท่านคะในท่าน
ครับ
ทำไมไปนอนอยู่บนพื้น
อ๋อครับ ของของตกครับผมของตกครับ
ไม่เป็นไรนะคะ
ครับผม
แล้วก็นะคะขอทวนออเดอร์นะคะที่ได้เป็น ข้าวหนึ่งที่นะคะแล้วก็ช็อกโกปัง
ครับผมอ่ะ กินเลยแล้วกันนะฮะ
เออเดี๋ยวก่อนสิคะในท่าน ในท่านจะกินเลยเหรอคะ
ก็ก็ให้กินผมก็ต้องกินสิครับสั่งมาไม่กิน
ไม่สน ไม่อยากได้รับความรักก่อนที่จะกินแล้วใช่ไหม
อ่า ครับผมยินดีฮะแหม
งั้นก็นะคะ
ครับ
นอกจากนั้นจะทำให้อร่อยมากขึ้นด้วย มาค่ะเราจะมาเริ่มไล่มนต์กันนะคะในท่านต้องออกตาม โออิชิกุมา โอ้ยโอ้ยอี มาค่ะมาลองทำตามกันนะคะ โออิชิ ขอให้ในท่านอร่อยนะคะ
เอ่อผมว่าขวดเสียนะฮะแนะนำว่าเปลี่ยนขวดนะคะน้องเมย์ขา
ต้องห่วงค่ะเราเปิดได้แน่นอนค่ะ
Based on True Story นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะตลกรับประทานกันไปมากกว่านี้นะฮะ เริ่มอิ่มแล้วนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วมามา
ขโมยเบื่อแล้วเหรอ
ฮะ อ่ะบีบีเรากลับมาดำเนินรายการกันต่อดีกว่า เป็นไงบ้างครับวันนี้เมื่อกี้ เป็นการทำรายการนะฮะที่เจ็บตัวนะฮะลงทุนนะครับ
คุ้มค่ากับความรักไหมคะ
โอ้โห
สุดๆเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นเอ็มนี่สงสัยผมว่าจะเอ็มอิ่มนะฮะกับกิบาจังนะฮะแนะนำหนุ่มเอ็มนะคะกับกิบาจังนะ เฮ้ยแกไปซื้อก็ได้เซเว่นอีเลฟเว่นฟาร์มเฮาส์ถุงละสิบบาท ไม่เอาด้วยว่ะ โอเคครับผมเราเสียเวลากันมามากแล้วนะฮะ แล้วก็พอหอมปากหอมคอเนาะ Akibatan Cafe นะครับ Akibatan Cafe คือ maid คาเฟ่โอเคนะไม่ใช่ตลกคาเฟ่ อย่าเข้าใจผิดนะครับเราจะมี maid อีกมากมายให้บริการนะครับก็จะได้พบกับไอจังคิบาจังนะครับรวมทั้งบีบีด้วยนะฮะแน่นอนที่สุดนะครับผมอ่ะฝากผลงานกันนิดหน่อยจ้ะ
ก็สามารถติดตามข่าวสารนะคะของ Akibatan ได้ที่ Akibatan Cafe ค่ะ เป็นเพจใน Facebook นะคะ แล้วก็เบอร์ Akibatan ค่ะ
ครับผมนะฮะก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะฮะ maid คาเฟ่จะมีสามท่านนะครับผมไม่เกี่ยวนะฮะแล้วก็ไม่ใช่มาม่าซังในร้านด้วยโอเคนะเข้าใจตรงกันอย่าจดจำในสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะให้ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปนะฮะเอาว่าวันนี้ผมก็กับสาวๆจาก ฮะ ก็บอกว่า I know you feel wrong
ไอ้โลกที่เป็นได้
นะครับต่อไปไว้ผมนะฮะแล้วก็เมดนะไอจังที่บาจังแล้วก็บีบีจาก Akibatan คาเฟ่ต้องขอลาไปก่อนครับผมพบใหม่โอกาสหน้าสวัสดีจ้า
มาพบกันนะคะในท่าน แล้วเจอกันนะคะในงานค่ะ
กินไปครึ่งหนึ่งละอร่อยมากเลย อยากกินปะ
ไอ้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  เมื่อกี้ใครได้กระดาษที่น้องเมดปาใส่ไปบ้างคะ?